รถกระบะคันหนึ่งขับไปพุ่งชนกับรถเก๋งที่จอดอยู่ข้างทางคุณผู้ชมคะจังหวะนั้นเนี่ยมีสองแม่ลูกเขากำลังยืนอยู่ข้างรถแล้วเป็นวินาทีเฉียดตายแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะคะลองไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนเลยค่ะ คุณผู้ชมจังหวะที่ชนเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าสองแม่ลูกยืนอยู่ตรงท้ายรถพอดิบพอดีเลยเนี่ยนะคะแต่โอ้โหคือดวงดีมากคุณผู้ชมรถกระบะพุ่งชนในช่วงที่สองแม่ลูกเขาเดินขยับเข้ามาแบบเนี้ย แล้วแบบหวิดไปนิดเดียวอะค่ะเจ้าตัวไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดแต่คือรถเก๋งเนี่ยพังยับเลยคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าช่างฟิล์มได้มีการนำคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดที่เผยให้เห็นนาทีที่มีรถกระบะพุ่งชนท้ายรถเก๋งที่เปิดท้ายอยู่บริเวณไหล่ทางอะค่ะโดยมีผู้หญิงกับเด็กชายยืนอยู่ที่ท้ายรถซึ่งรถที่ชนนั้นเนี่ยเฉียดสองแม่ลูกไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวเนชั่นระวังภัยก็เลยติดต่อไปยังเจ้าของ Facebook อะค่ะทราบชื่อต่อมาก็คือนายสุปรีชาจีนเสถียรอายุ 31 ปีที่นั่งอยู่ในรถคันที่ถูกชนด้วยเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหลังนะคะนอกจากนี้ยังพบกับนางสาวสุวรรณีโตแท้อายุ 31 ปีที่เป็นภรรยาของนายสุปรีชาและเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงท้ายรถพร้อมกับลูกชายวัย 7 ขวบในวันที่เกิดเหตุอะค่ะซึ่งสองสามีภรรยาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยคือมันเกิดขึ้นช่วงสายของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตัวเองได้ขับรถเก๋ง Honda Freed สีขาวเลขทะเบียนกทมเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไปรับผ้าที่นำไปซักเอาไว้ที่ร้านซักผ้าโดยมีภรรยาเป็นคนขับมาจอดที่หน้าร้านซึ่งจอดเลยเส้นสีขาวข้างถนนออกมาไม่ได้จอดกินเลนบนถนนนะพอไปถึงร้านภรรยากับลูกก็ลงไปรับตะกร้าผ้ามาขึ้นรถส่วนตัวเองเนี่ยนั่งคุยโทรศัพท์รออยู่ในรถขณะที่ภรรยากับลูกชายได้เปิดฝากระโปรงท้ายรถแล้วก็นำตะกร้าเข้าไปเก็บจังหวะนั้นจู่ๆก็มีรถกระบะขับมาอย่างเร็วก่อนจะพุ่งชนท้ายรถเก๋งของตัวเองอย่างแรงพร้อมกับลากรถเก๋งตกลงไปข้างทางนะคะส่วนภรรยากับลูกเนี่ยรอดตายหวุดหวิดเลยขณะที่ตัวเองนั่งอยู่ในรถก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ก็เอาผ้าเสร็จลูกชายก็วางผ้าหนูก็วางเสร็จจังหวะหนูเอี้ยวตัวจะปิดค่ะลูกชายเดินมาหน้ารถกำลังจะขึ้นรถ ก็ตึมตามในคลิปเลยค่ะ
รถที่เขาตามหลังมาเนี่ยคือเขามีการเบรกไหมที่เขาขับที่เขาชนเราเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะเพราะว่ารอยที่ถนนก็ไม่มีเพราะว่าอย่างน้อยเพราะว่าถ้าดู
ไม่มีเสียงอะไรเลยครับ
ใช่เพราะว่าถ้าดูในคลิปนะคะก่อนที่หนูจะเดินไปถึงรถอ่ะหนูก็หันมองด้านขวา
มาถึงก็ชนเลย
อยู่แล้วอันนี้คือแบบไม่รู้ไม่ได้ยินไม่ได้อะไรเลยแล้วประกอบว่าหนูหันหลังด้วย
มันเฉียดไปนิดเดียวเลยนะ
มันใจหายค่ะพี่ ถ้าเกิดว่าให้เปรียบก็หางตาคนเราจะเห็นอย่างนี้ใช่ไหมคือหางตาไม่เห็นว่ามันเฉี่ยวข้างตัวไปเลยอะ
แล้วเราได้รับบาดเจ็บอะไรไหม
ตัวหนูเองไม่ค่ะ แต่ว่าแฟนนั่งอยู่ในรถ
อ่า
ครับ
นั่งอยู่ตรงไหนอะคะในรถอะ
นั่งอยู่แถวกลางครับ เบาะหลังแถวกลางครับ
อ๋อมันเจ็ดที่นั่งใช่ไหมนั่งแถวกลาง
ใช่ครับ
แล้วเรารู้ไหมว่าเราแบบอยู่ๆมันกระแทกไปเลยเหรอหรือว่าอะไรยังไง
ใช่ครับอยู่ก็คือผมนั่งคุยแชทกับลูกค้าอยู่แล้วก็อยู่ดีก็ตุ้มก็กระเด็นอยู่ในรถเลยครับ
ทีนี้ไปดูทางฝั่งของคนขับกระบะกันบ้างคุณผู้ชมคะพบว่าเป็นชายสูงอายุนะคะหลังเกิดเหตุเจ้าตัวก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอะค่ะโดยคนขับกระบะมีการบอกกับฝั่งของคนเจ็บที่เป็นคนขับรถเก๋งเนี่ยนะคะบอกว่าตัวเขาหักหลบรถคันอื่นมาค่ะก็เลยทำให้รถเนี่ยเสียหลักไปพุ่งชนกับท้ายรถเก๋งแต่ตัวของคนที่นั่งอยู่ในรถเก๋งบอกว่าในช่วงนั้นเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันมีรถคันที่คุณลุงบอกว่าหักหลบเลยนะแล้วพอมาดูจากกล้องวงจรปิดของร้านก็พบว่ารถของลุงเนี่ยพุ่งมาชนอย่างเต็มแรงโดยไม่มีการเบรกหรือว่าหักหลบอะไรมาเลยซึ่งทั้งสองคนที่มากับรถกระบะเนี่ยนะคะก็ คุณลุงเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อยเท่านั้นคุณผู้ชมคะและคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดมาจากคนขับกระบะหลับในหรือว่าเกิดอาการวูบค่ะ
ครับ
แล้วเราได้ถามเขาไหมว่าเอ๊ะทำไมแบบไม่เบรกเลยเหรอไม่เห็นเหรอทำไมมาชน
หนักหนัก คือ ครั้งแรกที่ผมถามลุงเขาตอนที่เขาเดินลงมาผมก็ถามลุงเขาว่า ลุงมายังไงลุงหักหลบอะไรมาหรือเปล่าครั้งแรกที่เขาบอกผมนะเขาบอกว่า เขาขับมาปกติเลยขับมาตรงๆแล้วเขาก็ตุ้มเลยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนผมไปโรงพยาบาลเนี่ยเขามาคุยกับทางแฟนผมอีกทีหนึ่งเขาก็บอกว่ามีรถตัดหน้าเขาอะไรเขาอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็เลย ชนเลย
อืม
แต่นี้ไอ้หลังจากนี้คือผมไม่รู้แล้วเพราะว่าผมไปโรงพยาบาลแล้ว
แล้วเราเชื่อไหมว่าเขาหักหลบรถหรืออะไรเพราะในคลิปมันก็ไม่เห็นมีรถเลย
ไม่น่ามีอะครับ
ถ้าตามความเป็นจริงความรู้สึกนะคะพี่คือหนูพูดต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าหนูหันหลัง หนูไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือมันไม่จริง
อ่า
เรา
คุณลุงเขาจะพูดยังไงเราก็ไม่รู้ค่ะ
มาดูในคลิปอะครับ ถ้า ผม
ใช่
สันนิษฐานว่าเขาน่าจะวูบอาจ
หรือไม่
ใช่
จะวูบ
ก็
ไม่วูบก็
ด้วยความที่เขาอายุ
หลับใน
หลับใน
เยอะแล้วด้วยครับ
ใช่
อ๋ออายุเยอะแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับอายุ74ครับ
ใช่ 74ค่ะ
คนเดียวครับ
ใช่
ดูจากในคลิปเนี่ยก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรไปตัดหน้ารถกระบะแต่อย่างใดนะเขาก็ขับมาแล้วจู่ๆก็เซถลายมาเลนซ้ายสุดอะค่ะก่อนที่จะไปพุ่งชนเข้ากับรถเก๋งเนี่ยนะทีนี้เนี่ยตัวของคุณสุปรีชาก็ยอมรับนะคะบอกว่ารู้สึกตกใจนะแต่ก็ยังรู้สึกว่าโชคดีที่ภรรยากับลูกของตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรแต่ลูกชายเนี่ยมีอาการขวัญเสียอย่างมากน้องนอนร้องไห้ตลอดเวลาค่ะซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้ครอบครัวไม่มีรถใช้ขาดรายได้แล้วก็ทำให้ธุรกิจในการซ่อมรถให้กับลูกค้าเนี่ยหยุดชะงักไปเกิดความเสียหายกับลูกค้าของตัวเองด้วยเบื้องต้นทางตำรวจเนี่ยจะมีการนัดพูดคุยฝั่งของคู่กรณีอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งก็จะต้องรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้นก่อนค่ะซึ่งทราบว่าคนขับรถปิกอัพก็ได้รับบาดเจ็บไปเล็กน้อยคุณผู้ชมคะ